วอร์มหน่อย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  วอร์มหน่อยชาลอน
ถ้าหนูแพ้ออกมาเดี๋ยวลูกกองหนึ่งกระบอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ไม่ต้องกลัวตามฉายาพี่ต่อยมันโดนบัดเดียวมันสลบน็อกไปเลย
วอร์ม ซ้อมกันมาดีซ้อมกันมาดี
บัดเดียวก็น็อกแล้ว
ข้างนอกเลย
ชาลอนสู้ๆนะ
โอเคคู่ต่อไปชาลอนปะทะ เอเลนเปิดก่อนลบเอง แยกมุมได้เลย ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ตรงไหนชาลอนขวาชาลอนข้างหลังข้างหลังข้างหลังชาลอนข้างหลังหลังอยู่ข้างหลังนั่นแหละ นั่นแหละชาลอน
หลังหลัง ชนเลยชนชนชน เอาใหญ่
ขวาชาลอนขวาชาลอนขวา
ใช่ใช่ใช่
โอ้โดนต่อย ลกกับประผู้หญิงลกเขาต้องยอมนะจังหวะนี้
ชนะค่ารถมึงซ่อมแพงแน่กูบอกเลย
ชนะค่ารถซ่อมแพง
เอเลนมึง
หลังหลังหลังเอเลนหลังหลัง
นั่นแหละชาลอนสวยข้างหลังชาลอนข้างหลังข้างหลังชาลอนข้างหลังนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออหลังหลังหลัง
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วจะน็อก
นั่นแหละชาลอนเออนั่นแหละชาลอน
ซ้าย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 
ขวา
ซ้าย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 
หลังหลังหลัง
ซ้ายซ้ายซ้ายของชาลอนซ้ายของชาลอน
หลังชาลอน
ซ้ายซ้ายของชาลอนซ้ายของชาลอน
ต่อยต่อยต่อย
เอาเอาเอาโดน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 
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดชาลอนอย่าให้หลุด
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายชาลอนสวยสวย
อย่าให้หลุด
เอา
อย่าให้หลุดนิดเดียว
สอง
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
นั่นแหละสวย
เอเลนแพ้ผู้หญิงเว้ยเอเลนแพ้ผู้หญิงเว้ย
คู่ที่สอง
ฮัลโหลครับผม
ชาลอน
อ่อนให้ด้วยนะ
ตายใช้เพื่อนปะทะบุญหลงสิทธิ์ต่อยลม
อ่อนให้พี่หน่อย
พี่อ่อนให้ผมหน่อยผมไม่เก่ง
เจ็บปะ
ชาลอนฝากด้วยครับ
ป้ากูโดนอีกแล้วสงสารป้าหาย
ดวง
โอ้ย
นั่นแหละชาลอน
กูไม่ได้เกลียดเออเนี่ยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งต่อยกันตรงนี้แหละ
สาว
ซ้ายชาลอนบีไฮยูชาลอน
เอาอย่างข้างหลังทางซ้ายทางซ้ายชาลอนทางซ้าย
เออเอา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 ต่อ
ข้างล่างข้างล่างชาลอนข้างล่าง
บีไฮบีไฮบีไฮ
หลัง
นั่นแหละ ขวา
ไม่ใช่โอ้มึงก็ยังเอาป้านอกกรงเนาะ
นั่นแหละชาลอนต่อย อย่าให้หลุดชาลอนอย่าให้หลุด
ชื่อหลงมันชื่อหลง
ไม่ได้เจอนาน
ไอ้หลงดงขยะสู้ๆ
ข้างหลังชาลอนข้างหลังชาลอนข้างหลัง ข้างหลัง
เอา
เออ
ว้ายหลงแพ้ผู้หญิงว้ายหลงแพ้ผู้หญิง
แก้ว
โคตรอ่อนเลย
ชาลอนชนะแล้ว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 
โอ้ดูเอลดูเอลด้วยดูเอลด้วย
บอกเลยการแข่งครั้งนี้ MC เราคุมเกมไว้พี่ Z Apocalypse พวกผมคุมเอง
ครับอ่ะรอบ
เอาเหลือพี่ชลอนไง
มารวยจองไฮเยชาลอน
ไงพี่ชลอนเราไปคุมเกมแล้ว
3ครับ
3 คน3 คนนี่แหละสนุก
โอ้รวยน้ำเร็ว
มารวย
ให้ตายยังไง3 คนแม่งก็ลุมป้า
โอ้ยคืนสยอง2 ลุม 1ปะเนี่ย
จองฮเยจองฮเย
ไปจองไฮเย
ดูเหมือนชาลอนชอบนะ แปลก
แยกมุมเลยแยกมุมเลย
ใช่ไม่ใช่ หลังหลังชาลอนหลัง
บอกเลยรอบนี้เราเสียแล้วฮัลโหลดูดิผมแทงชาลอนพี่ชาลอนไปอะแล้วเขาบวกตอนแรกอะไอ้นู่นอะชนะแน่นอนอะ
สวย
ป้าเขาเจ็บเยอะ
ชาลอน
ชาลอนวิ่งวิ่งออกชาลอนวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก
ป้าหมอจัดเลย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
ตรงนั้นแหละ
รอชาลอนรอ
ถ้าเขาบวกตอนนี้ยังไงก็เสียพี่ชาลอนต้องหลบข้างๆอะ
ชาลอนอย่าเพิ่งเข้าชาลอนวิ่งออกวิ่งออกชาลอนวิ่งออก
มันรอแต่ห้าม
ไม่คุ้มตรงนี้แหละไปยืนแลกกับป้า
เฮ้ยโอ้โหแพ้แล้วเนี่ยผม
ต้องแบ็คแมมบ้า
คิวนี้ยืนคิวเลย
โอ้โหพี่ดูดิ
มาว่ะ
เอออย่างนี้แหละ
อ่ะแล้วมึงตามต่อดิเออ
จ้องจ้องจ้องไว้จ้องไปจ้องไป
ชาลอนอยู่ตรงนั้นแหละชาลอนอย่าเพิ่งเข้าชาลอนอย่าเพิ่งเข้า
เออ
ชาลอนสู้
อันนี้กูพุ่งเดี๋ยวได้เจอไปอยู่
ชาลอนวิ่งชาลอนวิ่งออกกันชาลอนวิ่งออกกัน
นี่ร้อนได้ไปเลยคอนพุ่งเลยไม่ต้องโยน
เฮ้ยโอ้โหแพ้แล้ว
99 98 9โทษโทษโทษ
จะเล่นที่ไหนเนี่ย
แดงเล่นเลยอยากเล่น
ดูตีกัน
โอ้สมชื่อเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวนับถึง10นะครับ20 19 18
โอ้ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว
พบกลับค่ายพบปวดจะปวด
อ่ะ1โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาร่วมกันรับประทานอาหารก่อนกลับไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับ
ป้าเชื่อไหมแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่นมุกข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
เย้
ใครเจาะปากมึงมาพูด
แม่กำลังจะเล่นเลยแม่งไม่เล่นแล้ว